ครับครับสวัสดีครับพี่ปุ้น
สวัสดีครับน้องนำครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าตอนนี้ท่านผู้ชมยังไม่ได้ข้าวมานะครับ เดี๋ยวใจต้องหน้าตู้มันมันค้างเนี่ยไม่รู้ว่ากล้องแกนะแต่ว่าถึงกล้องปุ้มมันค้างไปเดี๋ยวกันกล้องปุ้มมันเละไม่เห็นเดี๋ยว
หนัง ไม่รู้อยู่ๆของน้องนำก็ให้ไปกันซึ่งปีปีกำลัง
มา
แต่เสียงชัดเสียงชัดดี
ครับ
เสียงชัด แต่ว่านุกดีแต่ว่าในนั่งเข้ามากันแล้ววันนี้ได้ เหมือนกับ โทรศัพท์จุ่มซ้ายเมียน้อยแบบนั้นเลย
เออนี่น่าน่าน่าจะก้าวไม่แล้วแล้วต้นก้าวมาจะขึ้นมาเดี๋ยวต้นก้าวมาจะขึ้นมา
ไม่ไม่กล้าไปที่เลย
อ๋อ
ต้องต้อง น้องน้ำต้องเชิญทางนี้ก่อนพี่ถึงเข้าได้ เออพี่ก็ตักตักไปเร็วเลย
เออ
วันนี้ขึ้นอยู่ปลายทุ่งกว่าแล้วขึ้นอยู่บนขวดแล้วนี่
<laughs>
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่ติดตาม ช่อง ธรรมพอเพียงนะครับซึ่งการเรื่องเล่าข่าวสารสาระดีๆ นะครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาและกระทงน่าจะยังไม่ไปไหนน้องนำ
อืม
น่าจะ
ผมผมผมไม่ได้ยื่นมาแล้วหรอกว่ากล้องแกสัญญาณไม่ค่อยดีก็ให้ปิดไปแล้วเดี๋ยว
โอ้ โอ้มันอยู่เขาใจสนหนูมันอยู่ในปองงานหนูน้องนำ
มันมันมัน
อ่าพี่เคยไปส่งมาแล้วที่บ้านซึ่งกาเวลาออกมามันเปรี้ยวมากถ้าดึกดื่น เพราะว่าที่บ้าน
ลุงนามนี่เจ้ากล้องเกลี้ยงกุลประกาศในกล้องนั่งหนองเดียวไหมกับชายกับชายกับ
ครับสวัสดีครับแฟนๆท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ขอบคุณมากมายที่ติดตามช่องธรรมพอเพียงครับ
เนี่ยเที่ยงเนี่ยครับ
เอ้
อืม
แล้ว เมื่อตัวว่าอีกกินเท่าเล่นกันเลย
<laughs>
เออ นกดีเลย
<coughs>
กา ช่วงโควิดนักวันนี้หมากน้องนำเนาะ
อืมโควิดโควิดหนักว่าเลยไอ้นี่ไอ้นี่ไม่นักแต่เลยไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ได้นี่แต่เลย
อันนี้แค่ อ่าเดือนเดียวหรือว่า
เออ
แบบ นั่งเล็กๆนั่งเด็กๆนั่งน้องๆลูกๆหลานๆหลายคนก็ยังเล่นกันปกติ
กับไอ้นั่นก็เป็นโรงเล็กๆไม่ไม่ปลื้อนะครับไม่กระทบเท่าเลย แต่ของเรามันเป็นเวทีใหญ่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าพอไปเล่นแล้วก็คนมาก คนมากก็
ครับ
ทำให้ มันข่าวออกมาไม่ดีนะครับ
ครับบางทีก็ อ่าทาง อ่ารัฐบาลเขาก็ไม่ได้ปิดกั้นคือไม่ได้ห้ามแต่ว่าจังหวัดเขาก็อนุญาต
ครับ
แต่พอดีไปถึงทางอำเภอทางอำเภอเขาว่า ถ้าเป็นนั่งเดียวนอกโลกคนเยอะ เครื่องเสียงดัง
ใช่ๆ
ไอ้อะไรแบบเนี้ย
ไอ้นี่อะไรลุงพลจำผมได้ไหมครับผมลูกชายดีเจไหมที่ภูเก็ตครับที่ลุง
ซึ่งก็เลย โอ
เคย้พาไปนั่งแล หลังโรง ก็เคยได้ร้องเพลงที่หลังโรงกับพี่เดียวขอบคุณมากนะครับ
โห ครับ ครับครับครับ คงจะนานมากเลยแหละนะครับซึ่งอีกอย่างลุงพลก็เดี๋ยวพบคนนู้นที่น้องน้ำเมื่อเรานี้พบคนเยอะ
ครับ
ซึ่งก็ นั่นนะ บางที่
แล้ว แล้วผมนี่แปลก ผมแปลกว่า ไอ้ ไอ้ หน้าผมจำได้ แต่ชื่อผมลืม
อ่า
ชื่อลืมชื่อ พอเอ่ยชื่อปุ๊บ อ้าว แล้วอีเรียก เนี่ย จำไม่ได้แต่แล้ว ชื่อพรือแล้วนะ อืม
แล้วน้อง น้องน้ำไม่ต้องมาขนาดนี้ทับมัน ที่เคยไปหาน้องที่ที่งานลอยกระทงอยู่ปิงที่ริมเขื่อนในโยแล้วไปทุ่งกอ
อา ครับ ครับโอเต เตศรีนครินทร์
ครับกอ อาที่นักลินมาทุ่งกอเอวอาจารย์ว่าน้องพ้นไอ้ยาไม่ได้พบกันนาน เราก็งไม่ค่อยดีวะ ไอ้ค่อยที่ตึงสักเดียวค่อยๆมาเพื่อจังหวะเหลียวในหนองน้ำอะน้ำน้ำอยู่ไหน ว่าน้ำเนี่ยกับ
อืม
ผีไหนตึงกะ แก่แรงเหลืองนู่เหลืองนี่เหลืองนั้น พอแรงเราก็ไม่ค่อยได้จับตับตักเอาเลย ฮีดไหมนี่คือฮีด
<laughs>
นี่ นึกนึกออกปะนะน้องน้ำ
เออ ลืม ลืม ลืมชื่อบางทีก็คนใกล้ชิดกันเนี่ย แต่ว่ามันลืม ลืม มันลืมนี่เพราะว่า เออ ชื่อถึงเอาแล้วชื่อพรือแล้ว
ใช่ใช่น้องน้ำ
ซึ่งนั่งนึกกันอยู่เป็นพัก ๆ ว่าชื่อพรือ แต่ แต่น่า น่าจะจำได้ น่าจำได้แล้ว คนโยโรนี่ว่าเคยเป็นเคยเห็น แต่ลืมชื่อนี่
ใช่ใช่ใช่ นี่หลายๆคนเลยครับบางทีเข้ามาทักเข้ามาอ่าจำผมได้ไหมอ่าลุงพลไอ้ยะเดี๋ยวแม่เอ้ยเคยพบเตยาล่าไอ้ยะ โอ้แม่เอ้ย
เออ ก็ต้องนั่งนึกแล้วแหละ
เขาดีใจเลยว่า เออที่จริงมัน
คนใน
คุยกันกอดกันตั้งพักแล้วก็พอเขาเดินไป
คนในโรง คนในโรงถูกน้องเดียวใยเสียงไปทำตัวหนังกี่คนแล้ว หมดแล้วครับ หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วปลื้อ
ใยเสียงหมดแล้ว
เออปลื้อมันปลื้อ
มีเป็นครับมีเป็นนะคือของนายหนังนี่ที่เสียงตัวละครในแต่ละตัวนะครับไม่ได้เอามาจากไหนนะครับเอามาจากคนในโรงทั้งหมดเป็นส่วนเป็นส่วนมากเลยครับเป็นเป็นส่วนมากเลย
พี่ยังงงงๆน้องนามว่าทำไมอ่ะเสียงไอ้เมืองไม่เหมือนกับไอ้เมืองนั่งอื่นไอ้เมืองหนองเดียวไอ้เสียงเขาอย่าบนหลงนั่งนี่แหละพออยู่ๆก็นึกขึ้นได้ทันทีโอ้
เออ อ๋อ
เออ
อ๋อก็
อะไร
เสียงมือทับเลยเมืองเสียงมือทับเลย
ใช่ใช่
นั่นคือเสียงมือทับเสียงเจ้าเมืองก็คือเสียงอ่าปอทันแล้วก็เสียงอ่ามือกีตาร์สีพลุ่ม
เออ เออนี่ก็บนปลือเราแต่ว่าผมจบจบจบไอ้นี่ตอนนี้กำลังมาแรงมากน้องนำไอ้แรกที่ให้เปอร์เซ็นต์นั้น
อ๋ออ๋อไอ้น้องเด่นมี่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 นี่ก็เป็นนั่งโลกมี่วงจู้นะครับหรือว่าเป็นนั่งโลกมี่ที่วิชัยอ่าบ้านอยู่ที่นครินทร์อยู่บ้านอยู่อ่าอ่าหมวงลูกดำนี่ครับ
เออ นะ
นั่นนั่น
แล้วแล้วแล้วเวลาไหนนั่งเอามาหล่อเลี้ยนแบบนั้นซึ่งเจ้าตัวมันไม่โกรธเหรอน้องนำ
จับตัวไม่โกรธจับตัวยิ้มอยู่เนาะ
พี่งงเตหน้าวีอันแต่ไปเล่นไปครับไปเราถึงมาสุบสิบปีแต่ข้างเวทีอะไรแต่ข้างบันไดเจ้าว่าพี่พ้นช่วยช่วยกันช่วยบอกคนแรกกันนั่นเจ้าว่าอาเตให้เปอร์เซ็นต์เต็มเต็มนี้เล่นกี่บอสอยู่นี่ว่าผมชอบ
อ่า <laughs> อืม
ซึ่งกันผู้จัดผู้จัดการกับพี่ว่าน่าจะชอบกันน้องนำแต่พี่ว่า
อ๋อมาผู้จัดการจบผู้จัดการจบจบ
มันเดี๋ยวปลื้อมันปลื้อนี่
อ่ายังแต่หน้าน้ำแต่ปีเดียวไม่ย่อยเรียงเรียงว่าย่อยไม่ถูกหน้าตามแล้วว่าย่อยถูกไหมเรียงว่าย่อยไม่ถูกไม่มีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์
ใจเปลือน้อง
นายหนังเนี่ยจะอ่าจะสังเกตเป็นเอกลักษณ์คนในแต่ละคนเนี่ยบางคนเนี่ยจะเล่งเป็นกิจวัตรจะเล่งเป็นประจำอยู่สักคำสองคำเหมือนกับผู้จัดการเนี่ยปรือปรือ
ใช่ ใช่ใช่ เออ
นี่คือผู้จัดการไม่น้อง
เออ เออ
นี่คือคำผู้จัดการแต่ผู้จัดการแหลงแต่ว่าแหลงเป็นเป็นประจำคือตามใจแหลงตามใจอีแหลงกำไรก่อนก็ไม่น้อง คือแกแกจะเรียกน้องทุกคนตั้งหมดไม่ว่าจะรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนแกจะเรียกน้องหมด ซึ่งก็เลยอ่าก็ต้องต้องเรียกว่าไม่น้องก่อนไม่น้องถูกคำนี่คือนายตั้งจะจับเอาเป็นเอกลักษณ์ถึงนั้น
ใช่ใช่แล้วเก่งมากนายนั่งนี่สามารถเรียนเสียงได้ มันมันมันไม่รู้สักกี่สิบเสียง ที่เขาว่าคนนู้นลอยเสียงคนนี้อ่าไล่เสียง ระหว่างไหนนั่งนี่แหละ น้องเดียวนี่แหละ
กล้องน่ะนั่งกล้องน่ะนั่งกล้องน่ะนั่งยังถูกเรื่องกล้อง
คือเดี๋ยว ใช่ กล้องไหนนั่ง แม่กระตังเสียงหมู ไอ้ไล่เสียงนกเสียงกาเสียงกบ เสียงอึ่งอ่างเสียง
อ๋อน้องกฤษดาว่าลุงป้นร้องเพลงรถด่วนใต้ตายครับอ๋อจายนี่คือ้
โอ
นักร้องนะครับนักร้องเอ่อสมัยนั้นก็คือเอ่อจัดตองกุ่นไม้นะครับ
นานเลยเลย เออนานแล้วเลย
เออถ้าจัดตองกุ่นก็ไม่ตายก็จัดตองกุ่นไม้ใหญ่เกินมา
พร้อมๆกับสุดรักกันเลยครับพร้อมๆสุดรัก แต่ว่าอย่างลั่ง ปีลุ่มก็คลั่นนู้ นู้ปีลุ่มอย่างบายดีเลย ช่องทำพอเพียงเคยไปสัมผัส
เนี่ยก็วันที่สี่วันที่สี่ ธันวานี่รู้สึกว่าจะไปเล่นเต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 นั่นในเตเอาลึกกัน
โน้เดี๋ยวเอาลึก
อ่าจะไปเล่นเตเอาลึกไม่รู้ไม่รู้นะรู้มาไหม
พี่ยังไม่เคยไปที่ที่บ้านแกไม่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 ทราบว่าอ่าอยู่ที่นุ่นแมงนำ
อืมวันนั้นเดี๋ยวผมไปสัมภาษณ์ไม่ใช่สัมภาษณ์ที่บ้านวันนั้นวันนั้นไปสัมภาษณ์ที่ โรงงาน แกเป็นอ่าเป็นโรงงานปาล์ม
คิดว่าแป้งปลา
ไม่ไม่จะสัมภาษณ์ที่ที่ที่โรงงานปาล์ม เพราะว่าปีสาววันปีสาววันแก
โอ้
แก ขายของอยู่ที่โรงงานปาล์ม ขายอาหารตามสั่ง
น้องจะมอยน้องจะมอย
อ่า
น้องจะมอยเลย สุปิด ทำอะไรอย่ามาหน้านน
อ่าอ่า
เรื่องน้องจะมอย อันผีเป็นแม่จักเลย
นี่
เป็นแม่จัก
นี่ ไอ้นั่นยังยังจอบกินของแกเลยไอ้ไอ้ราดหน้าเส้นกรอบมัน ทำกินดีกับราดหน้าเส้นกรอบวันนั้นเอ่อ
โอ้ ที่น้องน้ำน้องน้ำมาจุ่มเลยน้องน้ำว่า วันก่อนแกเคยเอาไปควักที่ลงนั่งไม้น้องน้ำที่ที่เอาลึกจะว่าลงลงเล่นเอาลึก
ไม่รู้จำไม่ได้เลยวันนั้น
เออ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 
แต่ว่า ราดหน้าเส้นกรอบก็แกกินร้อยนะครับกินร้อยอันนี้ของแฟน อ่า นารูมซี่ธรรมราชนะครับ เอ่อถ้าใครยังไม่ได้ชุ่มที่ก็ ไม่ได้ฟังประวัติก็เข้าไปฟังได้นะครับที่ช่องธรรมพอเพียงแต่ พิมพ์ว่าประวัติของรูมที่ธรรมราชนะครับ แล้วก็ น่าจะไม่กี่วันเดี๋ยวจะไลฟ์สดโยนไลฟ์สดเนี่ยไลฟ์สดแบบเนี้ยให้ฟังอีกทีนึง
ชอบชอบเนี่ยช่องทำพอเพียงเนี่ยน้องนำแต่พี่ว่าไม่มีเคยทำแต่ว่านำเรื่องเล่าของอ่าไม่ว่าจะเป็นครูเพลงนักร้องใต้บ้านเรา
ครับ
หรือว่านายหนังตะลุง นะครับ จังหวัดนู้นจังหวัดนี้ที่น้องนำไปไปไปแคปมาไปสัมภาษณ์ไป พูดไปคุยกันมานะครับวันก่อนน้องนำหมดทราบไปถึงประจวบคีรีขันธ์นู่นเนาะ
ใช่ครับใช่ครับก็ไป ที่อาจารย์ประจวบ วงวิชาครับไปสัมภาษณ์อาจารย์ประจวบเพราะว่า
เออ
อ่าครูเพลงบ้านเราเนี่ยครูเพลงในภาคใต้เราก็มีไม่มีไม่มีมีไม่กี่คนนะครับ ก็เลย
ใช่ใช่
ถือโอกาส ไปประจวบคีรีขันธ์ไปหาอาจารย์ประจวบไปสัมภาษณ์ แต่แกบอกว่าตาตาเหลาไอ้มดมันตาหลายมดกลั้นเนาะของแกอันนั้นก็ได้มาสองสามคลิปนะครับ
อืม นักแต่งเพลงรางวัลพระราชทานและผอน้องเจี๊ยบเบญจพร นะครับอาจารย์จวบวงวิชาน้องนามไปสัมผัสแค่ดีใจนายดูนี่
<chuckles>
แล้วตรงคนแล้วถึงมาป่าเลยน้องน้ำนี่ผีเจียวเคยตั้งไว้แล้วแหละนายดูแค่
แกโต้ไอ้ลูกยืนไม่ไหวตึง นี่น้อง
เออ
น้องกฤษดาว่าเจอกันวันที่ยี่สิบเก้านี้นะครับกับผมวันที่ยี่สิบเก้าก็เล่นอยู่ที่สตูลนะครับสตูล
หยิบกาวไหนน้องน้ำหยิบพฤศจิกาเนี่ย
อ่ายี่สิบเก้าพฤศจิกายนเนี่ยครับเล่นสตูลนะครับ
อ่าอ่าพี่คิดว่ายังหยิบเท่หยิบมาแล้วแบบนี้
มามายี่สิบ
ยังสักวันตรงวันเดือนนี้
ยี่สิบเก้าเล่นสตูลแล้วก็ ยี่สิบแปดนี่ยังไม่ confirm แต่ นนทบุรีนะครับนนทบุรีแต่ไม่ confirm ที่
ซึ่งที่เขาเหลือนเลือนกันนี่กาเอ็นว่ามัดจำก็เขาไม่เอาคืนแต่ว่าเขาเขาเลือนแล้วไปไหว้ตรงไหนน้องน้ำ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่รู้ไหนนั่งจัดเรียงคิวว่ามันหรือไม่รู้
อ๋อแล้วแต่เจ้าภาพเลยนะ
ครับครับ
อ่าเจ้าภาพจะเลยวันว่าง ว่าเดือนธันวายังมีว่างอยู่สักสี่ห้าวันไหม
ครับ
เออครับครับครับ แล้ว นี่ตอนนี้นายนั่งอยู่นครพนมไหมเนอะ
นายนั่งอยู่นครปฐมครับวันนี้คืนนี้ก็น่าไปซื้อกล้องกันแหละกวนใจแล้วก็น่าจะ กินกัน
อ๋อ
ก็ผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนายเจิญขึ้นไล่เดี๋ยว
อ๋อ
ก็เจ้งว่า ได้แต่ว่าไม่รู้รักว่าเลยแต่นี่ไม่รู้เจิญไม่นี่ไม่รู้ว่าเจิญได้ไหมผมก็ไม่รู้ว่าไล่ สองคนสามคนได้ไหม
แล้วแล้ว แล้วน้อยปันปลือเนี่ยใจพอหวานนะตุ้งข้าวมาแป๊บเดียวแล้วน้องน้ำขึ้นจอดำเลย
ก็ก็ก็แกก็แกจริงสัญญาณแม้ก็ผมมาไม่สัญญาณเดียว
โอ้น่ากลัวไอ้ตุ้งมาทุก
ตัว ตัว ตัวจริงเด่นมี่นี่คือใกล้กับอ๋อเป็นนั่งลูกมี่นั่งลูกมี่วงจู้นะครับตัวจริงเด่นมี่เนี่ย เป็นนั่งลูกมี่วงจู้ถึงต่ำอ่าต่ำวงไอ้แต่ไอ้ไอ้เฉานะครับเป็นลูกกูนั่งกันตีม่านลูกกูนั่งบานลูกมี่ชู้นะครับ
อืม ครับ บ้านลูกมีชู
บ้านอยู่ปัตตาลุงนะครับ แต่ว่า
นี่นี่ น้องมีอยู่แต่ม่วงลูกดำไหมน้องน้ำตรงนั้น
ม่วงลูกม่วงลูกดำกับม่วงลูกดำ
อ่าม่วงลูกดำแล้วก็ เขาเรียกนั่งมีสิวิชัยอะไรเล็กนะ
ครับครับนั่งมีที่วิจัยตามว่าใจเด็ดอะไรนวล
เออใช่
หนัง อนันต์วงศ์ชู พออนันต์วงศ์พออนันต์วงศ์ชูเสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็นหนัง
โอ้
ลูกหมี หนังหมีวงศ์ชูตึงก็เสร็จแล้วมาเปลี่ยนเป็นหนังลูกหมีศรีวิชัย
อืม
ตามว่าใจที่มาเปลี่ยนลูกหมีศรีวิชัยเรียงว่าเอาศรีวิชัยไว้เนี่ย
ครับ
เวลาขับรถออกโลเนี่ยแล้วติดหน้ารถนั้นตำรวจไม่รู้ดัก ไม่รู้ลักแล้วมากัน้ขึ้นว่าศรีวิชัยก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นว่าหนังลูกหมีศรีวิชัย
โอ ใช่
ตอนนั้นนะครับ
ครับ โอ้ไหวไหวแป้งแดงได้นะ
ไอ้นี่น้องบีว่าวันนั้นผมเรียกลุงพลไม่แรงกับผมน้องบีระโดด
หมายถึง
ไม่รู้ลุงพลน้อย
อ่าที่ไหนเรา คือ
<chuckles>
ไม่ ไม่รู้บางที่บางที่จำไม่ได้บางที่ไม่ได้ยินหรือว่าไม่รู้เคย นี่ขนาดมาหน้าบ้านแต่เดี๋ยวนี้น้องนำมาถึงยกมือไหว้ทุกคนล้านเบานี่ก็มาแต่เมืองนอก
ว่า
มาแต่ออสเตรเลียรู้ มาค่อย
ว่าจำไม่จำไม่ได้นะผมไป ไปโรงพยาบาลวันนั้น ไม่รู้ว่าเคยเป็นเคยไม่รู้ประวัติปิดเอาป้าปิดหมูก็ลาปลาบอนรุ่นเนี่ยไม่ใช่รู้ตักผมบอกตรงๆว่า อ่าบอกท่านผู้ชมตรงๆว่าใต้ตักก่อนนั้นจะไม่ตักนะครับแต่ถ้าถ้าว่าเข้ามาตักกัน อ่าแล้วก็รายงานตัว บอกแล้วก็โอเคแต่ว่าถ้าให้ตักก่อนนั้นกลัวตักแล้วผิดคน พอตักพอตักแล้วผิดคนที่อัน
นั่น
ไม่รู้ไม่รู้ยันไปในโต๊ะกันครับว่า
ใจใจใจ
เออเพราะว่าแล่งไปแล้วโอ้ไม่ใช่คนนี้นึงไม่ไม่ใช่เดี๋ยวไม่รู้ไม่นั่นไปในตู้กันเลย ไม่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 กล้าตักไม่รู้ตักนะครับตอนเนี้ย คือบอก
แล้ว พี่พี่นั่งอยู่ที่เครื่องมิกที่เล่นที่อ่าข้างน้ำบินนี่ แล้วนั่งอาจารย์เลยอะที่แกเป็นโตโตกันแกมานั่งที่เครื่องมิกซึ่งแกเจอเครื่องดื่มมากว่าปีร่องปองร่ำปองยกมือไหว้เรียบร้อยแต่ว่าครับหวัสดีครับพี่พลผมว่าอ๋อหวัสดีครับหวัสดีครับ
ที่ไหนที่ตรงตรงกลาง
แต่ว่า เทียนใหญ่เนี่ยที่
อ่านไงนั่งนั่งนี่แหละปีรุงปีตัก
นั่นแหละอ่านั่นนั่นนั่นน้องน
เออปีรุงปีตักแกเป็นหม้อ เมื่อก่อนนั้นเป็นหม้ออยู่ซ่อนอยู่หมอ
ำแล้วนิดกันนี่กับพี่
เออตอนนี้แกออกไปแล้วนั่งปีรุงปีตักเลย รุงปีตัก
ตั้งแรกแกเป็นโซ่โตดูน้องนำเป็นโซ่โตเป็นอะไรเลยนี่อ่าซึ่งแกอยู่กับเทศบาลตรงกลางซึ่งได้นิดกับพี่แต่ว่านี่ไม่รู้ว่าเจออะไรไปตามไอ้หน่อยมือมิกเรากายหน่อยไม่รู้จักตามไอ้ก้อยแดง
จ่ายจ่าย อืม ไม่ไม่
เออ วันนี้นี่แกเจออะไรนี่แกเจออะไรโมเนี่ยมันนิดกันมันรู้จักนี่แกมาถูกที่แล้วนั่นแกแกมาแล้วตรง
เออมาแกไปทุกที่แล้วแต่กับผมมันผมกับกับผมมันแกรู้จักแล้วเราเคยไปทำไปทำอ่ะผมไปเคยไปปอปีให้แกตีแล้ว
โอ้นั่นนะพอไม่รู้ใครแล้วก็แรงมาแต่ใครก็ทัก หวัสดีครับนายนั่งอาจารย์ลุงปีตัก ว่าเราเดินข้ามไปทันทีแกๆเลยไปกอดรั่วบ้านเลย ซึ่งนี่แล้ว น้องปีตักมากี่คนนี่ แต่เหล็กเดียวมันแรงไปเอ้ยเฉยเลยอย่างนิด
ไม่ไม่รู้เจอหรือว่าว่า จำไม่ได้นี่มันนึกชื่อไม่ออกนี่
ใช่ใช่ใช่น้องนำ
นึกชื่อไม่ออกว่าเป็นใคร
อืม และก็วันนี้ขอบคุณทุกคนเลยครับขอบคุณทุกคำอวยพรไม่ว่าจะว่าทางช่องธรรมพอเพียงหรือทางหน้าเฟซกล้องหนองน้ำหน้าเฟซกล้องตรงทองแดงหน้าเฟซปนไปโหลดนี่มากมายกับการได้อวยพรวันเกิดให้กับ น้องเดียว
อ่าตอนนี้เพลงอวยพรวันเกิดของปีเอกชัยนะครับที่อวยพรวันเกิดให้น้องเดียวเนี่ยลงอยู่ในเพจนะครับ ตอนนี้น่าจะขึ้นไปห้าหมื่นว่าวิวเลยนะครับลงมาเลยตอนบ่ายนี้
ปี
ครับ
ปีแช่แบบ เดี๋ยวจะจบเสียน้องน้ำลงอีกเพลงหนึ่งแล้วเลย
ครับครับ
ที่ว่า นายกสมาคมนักร้องแห่งประเทศไทย
ครับ
แล่
ครับอันเพลงแรกเพลงแรกนะครับของทศพลหิมพานต์ก็ลงไปอีกเพลงหนึ่งแล้วก็
เออ
รู้สึกว่าซ่องถุมซ่องถุมกันลงไปอีกเอ่อคลิปหนึ่งครับเป็นคลิปเสียงของมโนราเป็นซี่ยอดยอดระบำนะครับ
โอ้โหมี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 เป็นก้อนโดล่า
มโนราเป็นซี่ยอดระบำ กับกับกับมีกลอนโนรากันกลอนโนราอืมสิบว่านาทีนุ กลอนโนราเจ้านะครับ
โอ้ อวยพรวันเกิดให้กับในนั่งนี่นะ
ครับครับครับ
นี่แหละครับพี่น้องครับ
ครับ
นะครับแฟนๆหลายคนหลายท่านที่ยังไม่ได้อวยพรกันที่ก็ ลังไหลกันมามากมายเดี๋ยวจะให้ลูกกลอกนู้จากด้านนอกโตมา ลูกพี่แล้วผมจะเข้าไปอวยพรในหนังตรงไหนกว่ามึงเข้าไปในวันในเฟซน้องนามก็ได้เข้าไปเฟซนานามเข้าไปเฟซโต้งหรือว่ามึงจะมีโหลมึงที่ใต้โหลกับไหนนั่งที่ข้างเวทีที่ข้างบันไดที่หน้าตาเวียนมึงก็แคปโหลปันแหละโพสได้เลยเอออวยพรวันเกิดไอ้ไหนนั่ง นะครับ นั่น นั่นน้องนามยังอ่านออกนี่เขียนอยู่นี่ตัวหนังสือมันเหลือนเขียนอยู่นี่แต่ว่าไม่รู้ว่าอ่านแบบหรือ
เออเป็นเลเมนกันเนี่ย
ไม่เลยน้องน้ำได้แวนอ่ะ
ผมเลยผมได้แหวนเลย
แต่น้องน้ำ น้องน้ำไม่ได้แวนยังเลยชัดใช่ไหม
ถ้าไม่ได้แหวนจบแล้วถ้าถ้าไม่ได้แหวนเลยไม่เห็นเลยเลยไม่อ่านอ่านไม่ออกเลยเป็นตัวหนังสือติดกันหมด
โอ้ อืม Happy Birthday นั่งหนองเดียวด้วยครับอืม แต่หน้าโต้งแค่ดี
นี่น้องพงศ์พิพัฒน์ นี่นี่น้องพงศ์พิพัฒน์ก็เข้ามาทุกวันแล้วครับเข้ามาทุกวันนี่ไล่วันวันตีสี่แล้วนะครับวันนี้ก็เข้าก็น้องพงศ์พิพัฒน์ก็เข้ามาชมทุกวัน เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกัน
มีหลายคนหนองนำเพื่อนะที่ว่าไม่จำนานกับการเข้ามาชมใน YouTube ในช่อง YouTube อันนี้
ครับ
เหมือนที่ที่หนองน้ำถามว่าแล้วต้นไปน้อยพี่พลแล้วผมไล่กับไหนนั่งนั่งสองรับชั่วโมงข้าวไม่เป็นนานไปเดี๋ยวเล่นนักเวทเลย
<chuckles>
ไม่ได้เลย ไม่เล่นหน้าเควสในหนองน้ำก็เยียบหรือในนั่งก็เยียบ
นี่กำลังอี
โอ้
อีอีกดจืนไหนนั่งยังไม่รู้ว่าจืนปรือ อืม น้ำปูนำคารวมออกไม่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 อ่า
อืม นี่ที่จริงถ้าว่าหน้าทุ่งอยู่กันบ่ได้อำหน้าทุ่งเลย
อืม
เออ
เออแต่ว่านะต้องก้าวกันเดี๋ยวใจมัน มันไม่ได้
อืมเราบ่ได้เล่นกลางมั้งเลยนี่
เออ
ซึ่งเราไม่จับอยู่นี่บัดนี้ถึงมันแคทลินถ้าได้เล่นกับทุ่งเอ้ยทุ่งไม่ได้บ้างอ่ะ
ไว้ให้นะตรง
เออเดี๋ยว
ไว้ให้นะตรงก้าวกันก้องแกไม่ดันย่าน
อ๋ออันแล้วอ๋ออันมันไปยืมกันเลยแต่
ว่า เออบอกก้องบอกก้องแกไม่ดันย่านเดียนป้าก้องปุ้ม
ผมมัน
เออ
ใช่
แหล่ไม่
ใช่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  มันต้องมาที่อบตหรือว่ามันมาที่เทศบาลในโชว์แล้วแต่เดียว
เออ
ที่มันอยู่กับเมียน้องน้ำน้ำแข้งบอกอย่างไปไม่ถึงหรอก น้ำแข้งบอก ไปไม่ถึง
<laughs>
อืมมันเข้าไปลิบๆน้องน้ำแล้วเข้าได้หลายทางนะเข้าทางสามแยกเขาเจ็ดสนก็ได้แล้วเข้าทางด้วยเขาเจ็ดสนไป
อืม
อ่า ถ้าไปจากกันได้นี่ก่อนถึง
วัน
อ่ามันแหน่
เอาเอาวันนั้นเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมไปรำบาดนั่นมารำบาดกันเตเตเตเก้าเตบ่อน้ำร้อนนั่นเตเตบ่อน้ำร้อนนั่นแล้ว
อ๋อถ้าน้องน้ำเข้าไปที่บ้านมันสัญญาณไม่ก็มี
เตก็ เออเข้าไปไม่ได้จังหวะ
สัญญาณไม่มีมีแต่
ไอ้แกมาที่บ้านวันนั้น
ใช่มันมีแต่พวกซากไก่ที่เดินขายยา
<laughs>
อ่า ยา ไอ้หลากไม้เลยอ่ะเนี่ย งั้นน่ะบาดนี้ใช่อืม
เออ
มันปล่อยก็ไปโอ้น้องน้ำลำบากมัน
เออ
มันสูง
เออกัน
นั่น
กันยุคนี้เนี่ยก้าวไปเตียไม่ดันย่านเลยก็ได้เด้งว่าจะได้
ใจได้
เออได้เด้งว่าลูกลั่นเนี่ย
ว่ายาก อืม การรถน้ำแข็งบอกเข้าไปทิ้งเดี๋ยวว่ารถไอติมเข้าไปทิ้งเด็กเล่นตั้มเป็นแถวเลย
<laughs>
ดอกเบี้ยลงลงแล้ว
<laughs>
มันไม่รู้ว่ารถไอ้ร้อยรถน้ำแข็งบอกเออรถไอติม นี่ ถ้าลงกันไปแท็กซี่ โอ้โห น่าเล่เลย
<chuckles>
เออ แต่ดีมันกันไปอยู่แบบมันมันนั้น อันว่าเจ้าเวลาอีโต้คุยกับพีเอ็มจังหวะมันออกมาที่ตรงไหนไม่รู้
อ๋อ
ออกมายืนบนพื้นเลย
เออแสดงว่าเตเตเตผมโตนคือจะไม่มีสัญญาณพอไม่มีสัญญาณเออพอผมโตต่างเวท พอ
ใช่ใช่ใช่
พอ พอไม่มีต่างพอว่าไม่มีสัญญาณกระเตียนมันไม่เรียกแล้วจึง
ที่จริงเราเราเราในตั้มมันนะว่าไอ้ไรเจ้าขนาดรักเจ้าได้ได้
เออ
ไอ้โต้งตอนแรกไอ้โต้งตกใจกัน ไอ้โต้งว่าคนนี่ไม่ใช่แหล่งเล่นนะนี่เหมือนหมูไอ้ไอ้ไอ้หมูตวงกินหมดนะลูกคู่หนังน้องเดียว ไหวเดี๋ยวนี้เห็นนะมันมันไม่ใช่ลูกโขอย่างเดียวเลยท่านมึงนับติดแม่ค้าขายของเล่นกันนับติด
<chuckles> <laughs> ปีเดียวมาปีเดียวมาตอนไหนครับบอกไม่ได้ครับเพราะว่าไม่แน่ใจว่าสัญญาณมีไหมตอนนี้สัญญาณวันนี้ไม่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 ก่อยเสถียรแต่ใดนะครับ
เออ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่เคยไล่ไอ้ไอ้ที่ข้ามาแบบประชุมใต้ตัวทับเตียเนาะ
ครับ ครับครับ ไม่
นั่นนะ
ไม่ไม่แน่ใจว่าไล่ได้ไหมกันนี่ก็กำลัง อ่า
โอ้แต่ก็
ไอ้นั่นโยน ตัดหลอกลิง
ถ้าไล่ได้แล้วลุกหนองน้ำแล้วได้หนังหนังคุยได้หนัง
อืม
ก๊อบหนังอ้ำกันนี่ให้หนองน้ำได้ชื่นจ่าจีดมากันเลยก็ตึงได้ได้พ้นเลย ปรีเราอยู่มาอมฤตนี่
เออกัดหลอกลิงไม่ได้น่าจะไม่ได้นะครับ
กันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราคอยสดสดเจ้าเราคอยรอบเรา
ครับ
รอบมาเรา
เอ่อซ่อม
ข้ามคนเพื่อน เออซ้อมคนเลยซ้อมคน แล้วก้าวได้เลยก็ได้รู้ไอ้นี่สองคนหนองน้ำกับผีพอได้เห็นภาพกันแต่เดี๋ยวพอ
อืม
ดำไปเลย จอหนองน้ำดับไปเลยแต่ว่าเที่ยงจัด
มันมัน
เที่ยงจัดปีกว้างตั้งแต่ไอ้ตุ้งข้ามมาตีแรงนู่นแหละ
เพราะว่า
อืม
เพราะว่าไลฟ์ใน YouTube เนี่ยในใน YouTube มันจะกินอินเทอร์เน็ตมากกว่าเฟซเฟซบุ๊ก ถึงแต่แล้วมันบอกว่าอินเทอร์เน็ตไม่ไม่เสถียรมันก็มันก็นี่ไปเลย อันเนี้ยน้องนี่ว่าไล่ได้แก่สองคนนะครับ ก็ไม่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 แน่ใจเหมือนกัน ก็น่าจะไล่ได้แก่สองคน
มันมันเคยมีแล้วน้องน้ำน้องเคนอ่าดีเจนู้นแหละไอ้จากลูกทุ่งมานะก้อนดีเจจากกรุงเทพก็เคยกินอีสัมผัสปีแบบคุยกันเหมือนน้องน้ำ
ครับ
อ่าปนี้ แต่ว่าพอเคนบอกถึงโลเล่มันยากนู่น
อืม
เดี๋ยวพี่พลมาแล้วก็อย่างนู้นอย่างนี้เดี๋ยวผมจะเชิญพี่พลเข้ามาว่า พอปรึกษาเมียแล้วถึงมันยากน้องน้ำว่า กับน้องน้ำถึงนาย น้องน้ำเดี๋ยวพี่
ไม่ แต่ว่าอีกทางหนึ่งก็คือเราเราต้องไล่ทางคอมพิวเตอร์แต่ไล่ทางคอมพิวเตอร์นี่ ผมไม่มี กล้อง เว็บแคม้
โอ
ต้องอย่างกล้องเว็บแคม
ใช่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  ไอ้นู่นเคนมันมาไล่กับมู่กิติศักดิ์กับคอมอ่ามันมีกลองตั้งอยู่
อืม เอออย่างกล้องเว็บแคมกันน้องสิทธิศักดิ์ว่าสวัสดีครับนาสวัสดีครับดีครับผม
ครับสวัสดีทุกคนเลยครับอ่านะครับ
สวัสดีครับ
บอกปีเดียวด้วยว่ามีความสุขมากๆกับสุขสันต์วันเกิดกับปีเดียวนะครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยครับ ในนั่งนี่ก็ จริงๆแล้ว วันเกิดนี่น้องนำเราจัดกันทุกปีใช่ไหม
ครับครับ
บาง บางปีก็เย้ยมั่งเล็กมั่งบางปีก็ไหนนั่งลืมมีกันนะ ที่ว่าไปเล่นนั่งแหละถึงลืมวันเกิดตัวเองกัน
อ๋อน้องทิติศักดิ์ว่าสามสี่คนก็ได้กับปี นาม หรือว่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
หรือว่าเราออกก่อนแล้วเจอในนั่งเลย
เออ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 ได้ได้ได้ ได้ได้ได้
นะ เออเดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวออกอีกรอบนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็เชิญในนั่งเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ครับครับ อ่ะลองเล่ลองเล่ลองเล่ ครับ